ตลาดพี่น้องตลาดน้องทอดไต้เสร็ส้านตสวยาไปซื้อไปซื้อซีนซีนซีกขายมอเตอร์ยังขายลาย หาย็จหายใจกัไซื้อดุกขามาสีกันเกิหนหายกันมาคนก็ตขึ้น เนื้ออยนี้ทำในบ้านทำในบ้านยังกันมากระตายราาน,นโค คึ้นะคือซิมมาปีกินอ่แล้วก็กระดูกโคลนนะกระดูกโคลนเอลว์มาเลยจดแล้วงามแหวกกระจาย